สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel ก่อนอื่นนะคะ วันนี้จะพามา สอยชายเสื้อกันนะคะ ซึ่งเสื้อที่เราจะสอยวันนี้เป็นเสื้อของคุณพยาบาลนะคะ ก็ ชายยาวชายเสื้อยาวเกินไปนะคะ แต่ว่าเราสามารถสอย เองที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบนะคะ ก็สามารถสอยเองที่บ้านได้ เพียงแค่มีเข็มมีด้ายนะคะ มีกรรไกรตัดผ้า เราก็สามารถทำเองได้ อันนี้คือ แบบเดิมนะคะ แบบเดิมลูกค้าจะสอยมาแบบนี้แล้วนะคะ แบบเดิมเขาจะสอยมาแบบนี้ แต่ว่าอันนี้กรณีเราถ้าเราไม่มีจักรนะคะ ให้เราตัด แบบนี้นะคะ ให้เราตัดออกเลย แล้วก็เผื่อเย็บนะคะ ตามความเหมาะสมของพี่อารีเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่ง ตัวนี้คือพี่อารีตัดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราจะสอย2แบบนะคะ รอบนี้เราจะสอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรซ่อนด้ายนะคะ สอยแบบซ่อนด้ายนะคะ ให้ เราพับตามต้องการ ความหนาของขอบตามต้องการนะคะ เสร็จแล้วให้เอาไปรีดก่อน นะคะ ให้เอาไปรีดก่อนนะคะ ให้เราไปรีดก่อน แต่พี่อารีไม่ได้รีดนะคะ ทีนี้ปัญหาของการสอยนะคะ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ เวลาเราพับขึ้นมา ด้วยความ ตรงชายนะคะ มันจะบานออกตรงข้างๆเสื้อนะคะ มันจะบานออก พอมันบานออก เวลาเราพับขึ้น ผ้ามันก็จะเหลือนะคะ ช่วงนี้ผ้านี้มันจะเหลือ เราจะต้องมา สอยตามจุดนะคะ อันนี้ ให้เราพับนะคะ ขึ้นมาก่อนตามตำแหน่งที่ต้องการ เสร็จแล้วเอาตำแหน่งที่นะคะ อยู่ ท้ายสุดนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ เปิดออกมา เสร็จแล้วเอา ชอล์กมาร์กก่อนนะคะ เข้าตั้งแต่ประมาณจุดนี้ คือสอยให้มัน งมเข้าเขาเรียกว่าอะไรอะให้มันเฉียงเข้านิดนึง เพื่อที่จะให้ปลายมันแบบแคบลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อารีก็จะมาสอย ซึ่งมันมีจุดทั้งหมด เอาแค่จุดข้างก็พอนะคะ สองข้าง เดี๋ยวเรา ตำแหน่งนี้นะคะพอถึงตำแหน่งนี้เสร็จนะอันนี้เราพับเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา mark ตำแหน่งนี้แต่เราจะ mark ด้านในนะคะ ชอล์กขีดไว้ พอขีดไว้เสร็จกางผ้าออกมานะคะ ตำแหน่งนี้ กางผ้าออกมาเสร็จ เห็นไหมคะว่าตรงชายมันจะออกแบบเหมือนบานออกพอบานออกพอเวลาเราพับขึ้นอะความกว้างของชายมันจะเยอะกว่าด้านบนมันก็จะทำให้ผ้าเหลือพอผ้ามันเหลือมันก็จะทำให้ไม่สวยนะคะ อันนี้นะคะเฉียงเข้าเลย แล้วแต่นะคะมันกำหนดไม่ได้ว่ามันจะเข้าเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความบานของตัวเสื้อนะคะ ความบานของตัวชายเสื้อของพี่อารีเอาเข้าตรงปลายอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ตีเฉียงเข้าไปเลย นะคะเย็บเข้าตรงชายก่อน ก็ใช้เส้นด้าย2เส้นเลยนะคะ อันนี้เราจะเย็บแบบทีๆไล่จากข้างบนไปก่อนนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ว่าใครจะถนัดเย็บแบบไหนหรือจะเย็บเหมือนพี่อารีก็ได้นะคะเดี๋ยวจะ อันนี้คือเราเย็บให้มัน สนิทสนิทนิดนึง ให้ปักถอยนะคะ โผล่ออกมา แล้วก็ดึงได้ แล้วก็ปักกลับย้อนมานะคะจนตรงจุดกึ่งกลางพอดีนะคะ อันนี้อาจจะยังมองไม่ค่อยชัดนะคะ พอโผล่เสร็จนะคะเราก็ดึงได้ ความห่างอยู่ที่ ประมาณ1กระเบียดนะคะ นี่ก็ ปักย้อนกลับนะคะแล้วก็ปักทะลุออกไป อันนี้คือมันจะทำให้ผ้ามันแน่นนิดหนึ่งนะคะพอมันทะลุออกมาแบบนี้แล้วนะคะให้เราปัก ย้อนกลับมาตรงกลางพอดีนะคะแล้วก็ทะลุ ออกไป นะคะ <coughs> อันนี้เราสามารถเย็บนะคะอยู่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้างก็ได้นะคะ เวลาเราดึงด้ายนะคะตอนดึงด้ายมันชอบพันกันเราก็สามารถเอานิ้วเราไปกดทับไว้ก็ได้นะคะ กดทับเบาๆ เพื่อที่จะไม่ให้ด้ายมันมาพันกัน มันก็ช่วยได้อยู่ โอเคพอถึงจุดปลายแล้วนะคะให้เรามัดขอดเลยนะคะ มัดยังไงก็ได้ให้มันแน่นๆนะคะก็ถ้าสอยเสร็จเรียบร้อยนะคะมันก็จะได้แบบนี้นะคะมันก็จะพอดีแต่ถ้าใครที่มันยังกองและเหลือเยอะอยู่นะคะแนะนำให้เข้าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะก็สามารถเข้าเพิ่มได้อีกนะแต่ถ้าใครทำแล้วมันโอเคมันเท่ากันนะคะก็สอยได้เลย อันนี้นะคะ ที่เราสอยมันก็จะมองไม่เห็นที นะคะมันก็ คือมันเนียนนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่อารีจะพาสอยค่ะเดี๋ยวเราไปสอยกันเลย นะคะอันนี้เราก็จะสอยปิด ตรงมุมก่อนนะคะมุม ก่อนอื่นนะปักเข็มเข้าด้านในก่อนนะคะ และเราก็เย็บสอยติดก่อน พอได้แบบนี้แล้วนะคะสอดนะคะเข็มเข้าไปด้านใน แล้วก็โผล่นะคะ แล้วก็สอดอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็โผล่ แล้วก็ข้ามไปอีกข้างหนึ่ง สอดแล้วก็โผล่ อันนี้เราจะเหมือนว่าจะเก็บข้างนิดนึงนะคะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งสอดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็โผล่ เสร็จแล้วสอดฝั่งนี้ นะคะพอมาถึงจุดนี้ เย็บย้ำนิดนึงนะคะว่าเพราะว่าบางทีมันจะ อันนี้มัน จะ ยังไงขาดง่ายนะคะตรงนี้มันเป็นจุดที่บอบบางให้เราเย็บยึดไว้สัก 2-3 รอบนะคะ โอเคพอได้แล้วนะคะได้เย็บมุมนะคะตรงมุมเรียบร้อย ลุยเลยนะคะ อันนี้เราจะซ่อนได้นะคะ เย็บนะคะเอาเข็มสอดเข้าไปด้านในของผ้า แล้วก็โผล่ออกมาแบบนี้นะคะความห่างของแต่ละจุดอยู่ที่1 ซม.นะคะ1 เซนติเมตรกะด้วยสายตาก็ได้นะคะแล้วก็ เราก็พอโผล่แบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้เราปักเข้าไปที่ตัวเสื้อนะคะซึ่งจะกินผ้านิดเดียวพอนะคะ ทีนี้นะคะให้เรา อันนี้ปัก ให้เราปักนะคะ ตรงขอบข้างในขอบข้างในคือขอบตัวนี้นะคะ ปักออกมาแล้วก็โผล่นี่คือต้องเป็นช่วงริมผ้าตรงนี้นะคะ พอโผล่เสร็จให้เราดึงออกมาก่อนรูด เสร็จแล้วก็ค่อยปัก พอทะลุตรงนี้แล้วนะคะทะลุแล้วให้เราปักเข้าไปในตัวเสื้อนะคะซึ่งไม่ต้องกินด้ายเยอะนะคะ ข้างนอกนี้กินประมาณแค่นิดเดียวพอนะคะถ้าเยอะมันเหมือนมันเห็นเส้นด้ายข้างนอกนะคะมันไม่สวยพอโผล่นะคะโผล่มาจากตัวผ้าเสร็จแล้วให้เราปักเข้าไปใน ริมชายนะคะตรงชายขอบชาย โผล่1 เซนติเมตร โผล่เสร็จแล้วให้เราปักนะคะให้มันตรงกันเลยปักเข้าไป นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องไปกินผ้าเยอะเสร็จแล้วให้เราเอาปลายเข็มนะคะ ดันเข้าไปข้างในเลยนะคะค่อยๆนะคะแล้วก็มาทะลุอีก1 เซนติเมตรนะคะ ให้เอาปลายเข็มปักเข้าไปที่ตัว ขอบของชายเสื้อประมาณ1 เซนติเมตรนะคะแล้วให้หัวมันโผล่ออกมาแบบนี้นะคะพอหัวโผล่ออกมาให้เราปักนะคะตรงหัวไปที่ ชิ้นตัวเสื้อซึ่งให้มันกินเส้นด้ายประมาณ 1-2 เส้นนะคะอย่าให้มันกินเส้นด้ายเยอะถ้ามันกินเส้นด้ายเยอะนะคะมันจะเห็นข้างหลังนี้ชัดนะคะ มันจะไม่สวย ทำเหมือนเดิม ช่วงรอบตัวเสื้อนะคะก็พี่รีก็จะใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะถ้าใครที่ ไม่ถนัดนะคะก็อาจจะเนา ไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรารีดนะคะถ้าเรารีดแล้วเรา มาเอาเข็มหมุดกลัดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเนาก็ได้ บางทีมันก็เสียเวลาเรานะคะ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เย็บนะคะเหมือนเดิม จนมาถึง มุมสุดนะคะมุม พอมาถึงมุมนะคะ ให้เราเย็บ ย้ำนะคะก็คือแบบเหมือนว่า สอยสัก 2-3 รอบนะคะเพื่อความแน่นเพราะว่าช่วงปลายตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างจะขาดง่ายนะคะ เย็บยึดนะคะเย็บยึดให้มันแน่นๆทีนี้เราก็มาทำการเย็บปิดช่องนี้นะคะ เหมือนตอนที่เราเริ่มต้น สอยเลยนะคะ ตอนเริ่มต้นกับตอนที่จบนะคะทำคล้ายๆกันเหมือนกัน ก็คือ มากดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็โผล่ตามริมนะคะ พอโผล่เสร็จเราก็มาเย็บฝั่งนี้ ให้โผล่ตามริมพอเราดึงเสร็จมันก็จะมาปิดกันแบบนี้นะคะ อันนี้ เราก็ ตรงนี้เราก็ ย้ำสัก รอบสองรอบนะคะ พี่อารีนะคะจะไม่เย็บขอดตรงนี้นะพี่อารีจะ สอยนะคะเอาได้นะคะสอยเอามาแถวนี้ก็ได้ ให้มันอยู่ห่างจากริมแล้วเราค่อยมามัดขอดนะคะแถวแถวนี้ก็ได้นะคะ โอ้ย อันนี้โอเคขอบคุณนะคะข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะไม่เห็นเส้นได้นะคะแต่ว่ามันจะเป็นแบบบุ๋มๆเข้าไปนะคะมันเป็นรอยสอย นะคะ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบายทุกคน